วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 ธันวาคมนะครับ ในวงการวิดีโอเกมนั้นก็มีเกมใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก 2 เกมนะครับที่วางจำหน่ายในวันที่ 2 ธันวาคมนี้นะครับ โดยเกมแรกนั้นเพื่อนๆก็อาจจะมีบางกลุ่มนะครับที่ตั้งตา รอคอยตัวเกมนี้มาอย่างยาวนานนะครับนั่นก็คือตัวเกมที่ชื่อว่า Callisto Protocol นะครับ ซึ่งตัวผมเองนะครับก็รอตัวเกมนี้เหมือนกันนะครับ ด้วย เพื่อนๆอาจจะถามว่าเฮ้ยคุณเป็นแฟนๆของตัวเกมสุดโด่งดังนะครับที่หลายๆคนค่อนข้างชื่นชอบกับเกม Dead Space นะครับถ้าถามตัวผมเองนะผมบอกเลยนะครับผมไม่เคยเล่นและก็ไม่เคยที่จะ ได้สัมผัสเลยนะครับกับตัวเกม Dead Space นะครับแต่ก็พอได้ยินชื่อมาบ้างนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะลองเล่นกับตัวเกมที่ชื่อว่า Callisto Protocol ตัวนี้นะครับเพราะว่าด้วยเรื่องของตัวความสมจริงนะครับที่เห็นในตัว trailer ที่ปล่อยออกมานะครับค่อนข้างที่จะแบบว้าวเลยนะครับชอบในเรื่องของการออกแบบนะครับในการออกแบบในการดีไซน์นะครับแล้วก็ การพิถีพิถันในเรื่องของตัว texture การปั้นตัวโมเดลของตัวละครเนี่ยผมว่าทีมงานเขาค่อนข้างตั้งใจนะครับต้องตั้งใจมากแน่นอนนะครับแต่ว่า ตอนที่ผมเอาไปซื้อเนี่ยตัวคะแนนรีวิวก็ดูผ่านๆแล้วแหละ คะแนนออกมานั้นแบบค่อนข้าง ช็อกนะครับค่อนข้างช็อกเลยทีเดียวนะครับว่ามันไม่น่าจะต่ำถึงขนาดนี้นะครับแต่ว่าก็โอเคผมก็ไม่คิดว่าจะ เปลี่ยนใจนะครับไม่คิดว่าจะเปลี่ยนใจก็ยังมีความตั้งใจเดิมแหละเพราะว่าเห็นถึงความตั้งใจนะครับของทีมงานที่เขาสร้างตัวเกมนี้ขึ้นมานะครับก็เดี๋ยวก็ไปดูกันที่ ร้านเกมแล้วกันนะครับโดยผมเองก็เดินทางไปที่มาบุญครองนะครับร้านเกมที่ผมก็เคยเป็นลูกค้ามาบ้างแล้วนะครับอย่างร้าน O Corner นะครับก็ถือโอกาสที่มาแวะอุดหนุนนะครับทางพี่เจ้าของร้านด้วยเลยพอเห็นเปิด Front Mission ของเครื่อง Nintendo Switch อยู่นะครับผมเห็นแต่ไกลผมรู้เลยว่าคือ Front Mission ตัวที่เอามารีเมคบน Nintendo Switch แน่นอนเพราะเห็นฉากเนี่ยโอ้โหว้าวเลยนะครับลังเลนะครับว่าจะเอาเวอร์ชัน PS4 หรือว่า PS5 ดีนะครับอ๋อแต่ลืมบอกเพื่อนๆไปอีกเกมหนึ่งนะครับก็จะเป็นเกมแนวแข่งรถนะครับที่หลายๆคนก็คงชื่นชอบแหละเล่นง่ายๆนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากอย่างเช่นเกมตระกูล Need for Speed นะครับ Unbound ไหม Unbound ไหม ชื่อประมาณนี้นะครับก็มีออกเหมือนกันนะครับในวันนี้นะครับแต่ตัว Callisto Protocol เนี่ยตอนแรกผมไปถึงที่ร้านเนี่ยผมก็ชั่งใจนะครับกับตัวราคาใช่ไหมครับว่าเพราะว่าถ้าเป็นของ PS5 เนี่ย2290นะครับก็ค่อนข้างแพงเลยแหละแต่ถ้าเป็นของเครื่อง PS4 ก็จะ1990นะครับก็ ไหนๆก็เราก็มีตัวเครื่อง PS5 อยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็เอาเวอร์ชัน PS5 ไปแหละ เพราะว่าเท่าที่ดูข้อมูลเนี่ย ถ้าซื้อเวอร์ชัน PS4 ไปเนี่ย ก็ต้องเสียค่าอัปเกรดอีกประมาณ 10 ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณ 300 บาทนะครับ ในการอัปเกรดเป็นเวอร์ชัน PS5 นะครับ ก็เลยว่าอ่ะตัดสินใจเอาตัวเวอร์ชัน PS5 ก็กดตังค์จ่าย รับรองว่าเดือนนี้กินมาม่าอีกแน่นอนนะครับ กับตัวเกม Callisto Protocol ตัวนี้ตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับ และเมื่อมาถึงร้าน O Corner แล้วนะครับ ก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าจะต้องถามหาสินค้า rare ๆนะครับ ที่หายาก ซึ่งครั้งนี้ผมก็อยากจะสัมผัสนะครับตัว Biohazard ภาคที่ 4 นะครับ หรือว่า Resident Evil นั่นเองนะครับ ที่ลงให้กับเครื่องเล่นเกมคอนโซล GameCube ของ Nintendo นะครับ ถ้าใครๆจำได้ มันจะเป็นเกม Exclusive เลยนะครับสำหรับคนที่มีเครื่องเล่นเกม Nintendo ในยุคนั้นนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่ทำได้ดีมาก และมันก็จะมีการทำรีเมคออกมาใหม่ในช่วงต้นปีหน้านี้เองนะครับ แต่ว่าทางพี่เจ้าของร้านก็บอกนะครับว่ามันหมดไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือแต่แผ่นเวอร์ชั่นของอเมริกานะครับ
แต่ของสภาพเฮียนี่เกรดระดับไหนเนี่ย ข้างใน
ดีอยู่แล้วแม่ระดับ
ดีนะ <laughs> G.O Corner ใช่ไหม
โอคอนเนอร์ ใครจะด่าอะไรระดับโอคอนเนอร์เนี่ย สุดท้ายก็ต้องกลับมาซื้อผม
แต่ดูราคาแล้วพุ่งกระโดดไป 2,800 บาทแล้วนะครับ กับเกมเก่าเกมนี้ แต่ก่อนที่จะไปแกะ unbox นะครับตัว แผ่นเกม Callisto Protocol ตัวนี้นะครับ ของเวอร์ชัน PlayStation 5 ก็เอาบรรยากาศของโซนสยามมาฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครมาในวันศุกร์นะครับ หรือว่ามาเที่ยวบังเอิญพอดีเนี่ยก็มาแวะในโซนของสยามได้นะครับ ที่เขาทำการปรับปรุงใหม่ก็จะมีน้องๆนะครับวัยมัธยมเนี่ยมา เล่นดนตรีนะครับ มาโชว์ฝีมือนะครับในการเล่นดนตรีให้ สำหรับคนที่มาท่องเที่ยวหรือว่าเดินทางมาในบริเวณแถวนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีบรรยากาศที่คึกคื้นเลยทีเดียวนะครับ
Oh baby รู้จริงมันไม่ดี อยากจะพบเธอจริงๆ หัวกันมาว่ารักคือการมองตาในตา นั่นคือการที่ไม่ต้องคิดถึงใคร Oh love is me Oh love is you จับมือคู่กันที่ยังไม่เจอเวลาเจอกันคิดถึงกันในเวลาไม่เจอกันเลย I wanna see you I'm missing you Oh baby มองฉันมองไม่ดีมองฉันไม่ได้เจอมองฉันไม่ได้เจอในแดนสี่เหลี่ยมแล้วอยากจะพบเธอจริงๆ แต่ต้องไม่
โอเคครับเพื่อนๆก็กลับมาถึงห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะทำการติดตั้งตัวเกมตัวนี้แล้วนะครับ Callisto protocol นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นหน้าปกเนี่ยอาจจะแบบโอ้โหผิดหวังมากนะครับ กับการออกแบบดีไซน์ของตัวหน้าปก มันค่อนข้างที่จะดูแล้วไม่ค่อยโดดเด่นหรือว่าสะดุดตานะครับ ไม่ค่อยสะดุดตา ก็ถือว่า พลาดไปนะครับในเรื่องของการออกแบบค่อนข้างที่จะดูจมนะครับ กราฟิกดูจมเห็นไหมเพื่อนๆดูแล้วดูแบบไม่ค่อยเด่นนะครับ ถ้าเทียบเนี่ยเห็นไหม ตลับนี้ขนาดยุค 90 นะครับ เกม Dragon Ball นะครับ ดูแล้วยังแบบเตะตามากกว่าเลยใช่ไหมครับ อันนี้ต้อง ขอตินิดนึงแล้วกันนะครับ ในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ของตัวหน้าปกเลยนะครับ แล้วก็ ร้านที่นำเข้ามานะครับ บริษัทที่นำเข้ามานะครับ จะเป็นของ เขียนไว้ว่าเป็นของบริษัท MM Soft นะครับ MM Soft เมื่อมาดูตัวรายละเอียดด้านหลังนะครับ ก็มีแปะเอาไว้ค่อนข้างที่จะแบบให้รายละเอียดเยอะเลยนะครับ แต่ก็ต้องตกใจกับตัวราคานิดนึงนะครับเนี่ยเล็กๆนะครับ เล็กๆราคาป้ายเนี่ยเขียนไว้อยู่ 2,350 บาทนะครับ แต่ทางร้านเนี่ยเอามาขายก็อยู่ที่ 2290 นะครับ ซึ่งตัวราคาแผ่นเนี่ยมีราคาที่ดันถูกกว่าแบบดิจิตอลซะอีกนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปดูราคาในดิจิตอลเนี่ยประมาณ 2,300 นิดๆนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบแปลกมากนะครับสำหรับของเวอร์ชั่นของเครื่อง PlayStation นะครับของเครื่อง PlayStation นะครับก็ค่อนข้างที่จะงงๆนะครับในเรื่องของการตั้งราคาตามจริงดิจิตอลมันก็น่าจะเท่ากับตัวแผ่น ถ้าไม่เท่าก็ต้องมีราคาที่ถูกกว่านะครับ เพราะว่าต้นทุนแต่ว่าผมก็อธิบายไปแล้วนะครับว่า เรื่องของการตั้งราคาเนี่ยของทาง PlayStation Store เนี่ยเขาอาจจะมีเรื่องของการ convert ในเรื่องของตัวค่าเงินกลับด้วยนะครับ เพราะอย่าลืมว่าบริษัท โซนี่เนี่ยเป็นของประเทศญี่ปุ่นนะครับ เมื่อเขาได้เป็น US ดอลลาร์เนี่ยเขาก็ต้อง convert กลับเป็นJapan หรือว่าเงินเยนนะครับ เงินเยนนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ ก็เลยอาจจะต้องมีการตั้งราคาที่ดูแล้วไม่เหมือนกับ ผู้ที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มอย่าง Steam หรือว่าทางของทางฝั่ง Microsoft นะครับ เพราะว่าราคาของเขาเป็น US ดอลลาร์เขาก็รับเป็น US ดอลลาร์ ต่อเดียวนะครับ ก็จบแล้วใช่ไหมครับเกม Callisto Protocol เนี่ยมันก็ลงเกือบทุกแพลตฟอร์มนะครับ คนที่มีเครื่อง PS4 เนี่ยก็ยังเล่นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่น Slim หรือว่าจะเป็นตัวรุ่น Pro นะครับ แต่ตัว frame rate เนี่ยอาจจะโดนล็อกไว้อยู่ที่ประมาณ 30 นะครับ ประมาณ 30 แต่ว่าผมเห็น ในการรีวิวของช่องต่างประเทศเนี่ยเขาก็ทดสอบบนตัว PS5 เนี่ยโหมด performance นะ จะรันไปได้ถึงประมาณ 60 นะครับ 60 เฟรมนะครับ อันนี้นะครับก็ตามสมรรถนะของตัวเครื่องนะครับ ส่วนเครื่องของ Xbox Series X นะครับก็คงเหมือนกับของเครื่อง PS5 นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ตัวเกมนี้ก็ลงเกือบจะทุกแพลตฟอร์มนะครับ เกือบจะทุกแพลตฟอร์มนะครับ ยกเว้น Nintendo Switch นะครับ ยกเว้น Nintendo Switch โอเค เรามาทำการ แกะกันดูเลย 2,290 บาทนะครับ ต้องรีบเล่นให้จบนะครับ ถ้ารีบเล่นจบแล้วเดี๋ยวก็อาจจะไปปล่อยต่อ ที่ร้านแถวๆนู้นแล้วนะครับ อาจจะขาดทุนสักประมาณ 300-400 บาทนะครับ แต่ดูตัวเกมแล้วไม่น่าจะมีความยาวมากนะครับ ไม่น่าจะมีความยาวมาก เพราะว่าดู พื้นที่นะครับในการใช้ในการ ติดตั้งนะครับ อยู่ที่ประมาณ 45 กิกเองนะครับ 45 กิกเองนะครับ ค่อนข้างน้อย คิดว่าอ๋อเปิดมาปั๊บ มีโค้ดอะไรให้ไหม มีโค้ดให้นะครับ ตัวแผ่น เวอร์ชั่นของ PlayStation 5 นะครับ ใครที่มีเครื่อง Xbox Series นะครับ อย่าเผลอนะครับ อย่าเผลอไปใส่ อย่าเผลอไปใส่ผิดนะครับ อย่าเผลอไปใส่ผิดเครื่อง นะครับ อาจจะไม่ได้คลิปตัวนี้อาจจะไม่ได้ รีวิวในเรื่องของการใช้งานออกการเล่นตัวเกมนะครับ เพราะว่าผมอาจจะยังไม่ได้มีเวลาที่จะเล่น ได้นานมากนะครับ คืนนี้เพราะว่ายังมีคิวตัวเกมนี้อยู่นะครับ ที่ยังประมาณ 24% อยู่เองนะครับ กับเกมตัวนี้ นะครับ God of War Ragnarok นะครับ แต่อาจจะ ลองเซิร์ฟดูก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะ มาบอกเพื่อนๆนะครับ ว่าการเล่นบนเครื่อง PlayStation 5 เนี่ย มันคุ้มค่าไหมกับตัวเกมนี้นะครับ ในราคาประมาณ 2,290 บาท แบบชนิดแผ่นนะครับ ว่ามันคุ้มค่าไหม แล้วก็มันค่อนข้างที่จะ มีความแตกต่างกับคะแนนรีวิวที่ สำนักวิจารณ์ต่างๆเนี่ยเขาให้คะแนนออกมาไหมนะครับ กับความรู้สึกของผมเองนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ลองเล่นตัวเกม Callisto Protocol ตัวนี้จบแล้วนะครับ จบแล้วนะครับ ผมคาดว่านะไม่แน่นะครับ ไม่แน่ ไม่แน่พรุ่งนี้เช้าอาจจะมีคนที่แบบเล่นจบแล้วนะครับ ก็มาพูดคุยแบ่งปันข้อมูลกันได้นะครับ ว่ามัน เป็นตามที่เขาวิจารณ์กันจริงหรือเปล่านะครับ ว่าโอ้ยคะแนนมันดูย่ำแย่มากเลยประมาณนั้นนะครับ ห หรือว่ามองต่างนะครับมองต่างว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แบบนั้นเลยความสนุกของตัวเกมเนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะครับและมันมีมากด้วยนะครับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นได้ส่วนในครั้งนี้ทางผมเองก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับครั้งนี้ก็ค่อนข้างที่จะมาแบบเร่งด่วนกันไปนิดนึงนะครับเพราะว่าเพิ่งลงพื้นที่ไปก็เย็นๆแล้วนะครับประมาณ 4 โมง 5 โมงเย็นเองนะครับของวันนี้นะครับก็พยายามอัดคลิปแล้วก็เอามาปล่อยให้เพื่อนๆได้ดูกันเนี่ยก่อนที่จะเป็นวันใหม่ของวันเสาร์นะครับ สวัสดีครับ